ชื่อเล่นว่าแม่เปียก ชื่อจริงก็คืออาจารย์สุทธิวรรณคงสวัสดิ์ค่ะ อดีต เป็นข้าราชการครูกศน.สังกัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ แล้วก็อายุราชการก็ประมาณ 40 ปีนะคะ ได้บวกกฎอัยการศึกอีก 1 ปีก็เป็น 41 ปีค่ะ เป็นคนที่ว่าทำงานด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นขยันและก็อดทนนะคะ ในแต่ละวันถ้างานไม่สำเร็จแม่เปียกก็จะก้มหน้าก้มตามุ่งมั่นขยันทำอยู่นั่นแหละค่ะ จนในที่สุดก็เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ คือใช้พิมพ์ดีดเยอะ แล้วก็นั่งขีดนั่งเขียนบนโต๊ะเยอะ เป็นเจ้าของโครงการประชุมครู การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยทั่วประเทศนะคะ เช่นว่าทำข้อสอบวิชาต่างๆที่เราเรียนกันในโรงเรียนนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้เกิด โรคประจำตัวขึ้นมาก็คือเป็นโรคปวดหลังค่ะ บางครั้งต้องเอาเสื่อผืนเล็กๆปูที่ใต้เก้าอี้แล้วก็ลงไปนอนขดอยู่สักพักหนึ่งก็ลุกขึ้นมาทำงานต่อค่ะ เมื่อปวดมากๆทนไม่ได้ก็ไปหาหมอโรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลศิริราชนี้เป็น คนป่วยประจำของคุณหมอโรคกระดูกเลยนะคะ คุณหมอก็ดูแลดีมาก แต่เมื่อได้ยามาทานก็ ไม่หายค่ะ ได้แต่ทุเลาทุเลาบรรเทาไป เฉพาะเป็นบางครั้งบางคราวยานิทานเป็นกำมือเลยค่ะ แก้ปวดแก้อักเสบบำรุงปลายประสาทวิตามินต่างๆ แล้วก็ทำให้นอนหลับนะคะ ใครแนะนำว่าที่ห้างร้านที่ไหนมียาดีนะแม่เปี๊ยกก็ไปหมดเลยค่ะเร็วเฉพาะโรงพยาบาลไหนดีก็ไป เพราะว่าเราเบิกได้นะคะ เราเป็นคนของข้าราชการ แต่ก็ไม่หายนะคะ เป็นหมอนรองทับกระดูกหมอบอก ดังนั้นแม่เปี๊ยกก็อดทนมาจน 30 ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็มีน้องที่เขาอยู่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช น้องดวงใจศักดิ์วิเวกเขาบอกว่าพี่ลองเอาไอ้น้ำมันตัวนี้ไปทานสิเขาก็ส่งมาให้ขวดหนึ่งค่ะ พอได้ทานแล้วนะคะ ไม่ทันได้หมดขวดแต่ก็รู้สึกว่า อาการปวดแสบหลังนะคะ หรือปลายเท้าชาเหมือนมีรถสักแสนมีมดสักแสนตัวอย่างนั้นนะคะ มันดีขึ้นนะคะ แล้วทำให้นอนหลับด้วยปกติทานยานอนหลับทุกคืนเลยค่ะ แล้วระบบขับถ่ายก็ดีแล้วตัวก็เบา เกิดความประทับใจในตัวนี้ประทับใจมากๆเลยค่ะ เลยสั่งครั้งละ8 ขวด 8 ขวด เพราะไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะคะ อยู่มาอยู่มาเรามีความมั่นใจมากเลยค่ะว่า น้ำมันถั่วดาวอินคาขวดนี้ค่ะ มันทำให้สุขภาพเราดีขึ้นดีขึ้นทุกวันแล้ว มั่นใจเลยว่าเพื่อนเราที่เป็นโรคหลายๆโรคนะคะเพื่อนครูหลังเกษียณด้วยกันหรือว่าเพื่อนข้าราชการหรือว่านักศึกษากศน.ที่เคยสอนเขาไว้นะคะก็แนะนำเขาไปก็อยากจะได้บุญด้วยว่า เราทำให้เขามีสุขภาพดีแล้วเหมือนแม่เปี๊ยกก็มีรายได้ด้วยในทุกๆสัปดาห์นะคะก็เกิดความมั่นใจและดีใจนะคะที่จะบอกต่อก็ทำไปทำมานะคะในที่สุดที่บ้านคุณแม่อายุ 96 ปีแล้วค่ะท่านก็ทานท่านแข็งแรงมากเลยค่ะท่านเดินไม่ได้เพราะขาอ่อนแรงมาเป็นนานแล้วแต่ว่าสุขภาพด้านอื่นดีหมด ความดันไม่มีเบาหวานไม่มีไขมันไม่ดีท่านก็นอนหลับสบายแต่ละคืนส่วนลูกสาวนะคะก็เป็นภูมิแพ้เช้าขึ้นมาก็คึกคักคึกคักในโพรงจมูกน้ำมูกก็ไหลน้ำตาก็เยิ้มก็แม่เปี๊ยกก็ให้ทานตัวนี้เหมือนกันแล้วก็ให้เขาทานแบบซอฟเจลแบบเม็ดนะคะก็บอกว่ามันเม็ดใหญ่เขากลืนไม่ได้ก็ไม่บังคับแต่เขาก็ทานตัวนี้ทานแบบหยดมั่งผสมน้ำในขวดแก้วมั่งในขวดน้ำมั่งนะคะในที่สุดก็สุขภาพดีกันทั้งบ้านก็มั่นใจนะคะ ก็เกิดเป็นธุรกิจค่ะ เมื่อเป็นธุรกิจแล้วก็บริษัทหรือว่าน้องทีมน้องหมอกล้องบอกว่า เขาให้วันหนึ่งสูงสุด 15,000 บาทแม่เปี๊ยกต้องทำได้แน่นอน เราก็คิดว่าเอ๊ะอายุเราก็ตั้ง79 ปีแล้วช่วงนั้น78นะคะ มันจะทำได้เหรออายุมากแล้วจะสู้คนวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาได้ไหมเนี่ยก็น้องหมอกล้องก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กำลังใจว่าไม่ได้ทำด้วยอายุไม่ได้ทำด้วยพละกำลังด้านอื่นทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยการใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวถูไปไถมานะคะ จนประสบความสำเร็จตัดสินใจสำเร็จเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2565 ค่ะแตะวันละ 15,000 บาทค่ะ